พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกันอีกเช่นเคยเป็นวันอาทิตย์เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่ผ่านไปแล้วเป็นผ้าพันคอเล็กเนาะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายสินค้านะคะ และวันนี้เราก็มีผ้าซิ่นดักแด้นะคะ มาให้ท่านนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้แม่กี่ทอหรือคนทอผ้ารับต้นทุนไม่ไหวนะคะ เพราะว่าสินค้ามันก็ปรับมาเรื่อยๆนะคะ วรดาก็พยายามตึงไว้ตึงไว้ตลอดอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรา นานนานแล้วนะคะ ที่ท่านไม่ไม่มีสินค้ามาเพราะท่านบอกว่าแบกต้นทุนไม่ไหวเราก็เอออ่ะแล้วแต่ท่านเนาะท่านแล้วท่านก็จะไปทออย่างอื่น ตอนนี้วันนี้ท่านได้มาวรดาก็ได้แต่สวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผ้าดักแด้ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมอย่างดี เนื้อละเอียดเป็นผ้าที่ใหม่ไม่มีตกค้าง และไม่มีตกเกรดไม่มีตำหนิหรือว่าใด ๆ ทั้งสิ้นถ้าอันไหนมีวรดาก็จะเรียนแล้วก็จะเซลล์ให้ท่านเลยนะคะ ให้ท่านรับฟังรับฟังไปเรื่อยๆนะคะ เพราะสินค้าของวรดามีทั้งเซลล์และราคาที่แบบ มาตรฐานและราคาที่ลดพิเศษให้ท่านอยู่แล้วช่วงใกล้ปีใหม่เราก็อยากจะลดเราก็อยากให้กำไรท่านเยอะๆนะคะ เท่าที่เราทำได้เนาะเราเอาพออยู่ได้นะคะ ผ้าดักแด้รุ่นนี้ที่อื่นขายผืนละเจ็ดเก้าเก้านะคะ แต่วันนี้วรดาจะมายกให้ท่านพิเศษคือห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้น ยกให้ท่านเต็มที่เลยนะคะ ราคาผ้าดักแด้สวยค่ะ จะสตาร์ทให้ท่านผืนแรกคือผืนนี้นะคะ ท่านดูเนื้อละเอียดเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ ตัวนี้เราให้ท่านราคาพิเศษห้าร้อยเก้าสิบ สินค้าเนื้อตัวนี้คนอื่นขายเก้าร้อยหรือเจ็ดเก้าเก้านะคะ เราให้ท่านเพียงห้าร้อยเก้าสิบสินค้าเรามีกิ่งพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สินค้าเนื้อดีเนื้องามละเอียดอ่อนนะคะ สินค้าไม่มีตกเกรดสินค้าไม่มีตกค้างนะคะห้าร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจทักเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบวันนี้เรามาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างเราเอาของดีมาให้ท่านนะคะ เอาของดีมาเลยนะคะ ถ้าเป็นไหมแท้พื้น หนึ่งพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาท อันนี้เป็นดักแด้ใยไหมนะคะ ใส่ดีเนื้อคล้ายๆผ้าไหมเลยนะคะ ท่านดูท่านชมเลยนะคะ ดักแด้ใยไหมนะคะเขาเรียกว่าดักแด้ใยไหมเนาะวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะ ห้าร้อยเก้าค่ะ ผืนนี้เราก็ให้ท่านเหมือนกันนะคะ สวยนี่ยิ่งงามนะคะ สีนวลผ่องมากนะคะวรดาก็ให้ท่านนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รับรองผ้าของวรดาสีตรงปกลายตรงปกนะคะ ไม่ใช่เอาไปแล้วไม่เห็นลายไม่เห็นสีนะคะ อันนี้แน่นอนค่ะ สีตรงปกลายตรงปกแน่นอนห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองขายเบาๆชิวๆเนาะสินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ ราคานี้ท่านก็ สมน้ำสมเนื้ออยู่แล้วนะคะ เพราะเราขายของไม่เกินความจริงนะคะวรดาจะขายพออยู่ได้เอาตามความจริงเนาะทุกอย่างเราเอาพออยู่ได้สินค้าทุกอย่างเราก็พอจะเอาแบบให้ท่านได้ไปใส่สวยๆงามๆช่วงเทศกาลปีใหม่เทศกาลตรุษจีนนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาผืนนี้ยิ่งสวยนะคะ สวยงามวรดาชอบชอบชอบมาก สีงามงามสีผู้ดีมากเลยนะคะ สีสวยสีงามมากนะคะลายดอกพิกุลเล็กท่านดูนะคะ สีงามมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบสวยจริงๆนะคะผืนนี้เนื้อละเอียดอ่อนงามมาก เนื้อสวยจริงๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบสินค้าเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ ท่านอย่าเปรียบเทียบราคานะคะ ให้ท่านเปรียบเทียบคุณภาพนะคะ คุณภาพดีก็ต้องเป็นอีกราคาหนึ่ง คุณภาพหลุยถ้วยก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะว่าสินค้าทุกอย่างท่านต้องดูคุณภาพนะคะ อย่าดูแต่ราคา เอาคุณภาพเป็นหลักเลยนะคะ คุณภาพดีสินค้าก็ต้องเป็นเรียกว่าเกรด A B C D ประมาณนั้นนะคะห้าร้อยเก้าสิบนี่ถูกที่สุดเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆนะคะห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ เอาขึ้นมาเนี่ยยิ่งสวยผ่องมากเลยนะคะ โอเค แล้วเรามีผืนนี้มานะคะ ผืนนี้วรดาก็ได้มาผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็นต่อนะคะ เนื้อนิ่ม เนื้อนิ่มมากนะคะ เนื้อนิ่มสวยต่อตัวนี้งามมาก ต่อต่อในแต่ตั้งแต่ตอนทอนะคะ ไม่ใช่ต่อตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันที่ต่อตอนนี้วรดาขายไปหมดแล้วค่ะ หน้าร้านท่านดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยสวยมากๆเลยนะคะวรดาก็ให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ สวยจริงๆมีผืนเดียวนะคะ แต่ได้ยินแม่กี่ทอบอกว่าอยู่ในกี่ยังอีกผืนหนึ่งนะคะ ถ้าเหลือวรดาก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเหลือไหมนะคะ โอเคนะคะ นี่สวยห้าร้อยเก้าสิบงามมากๆ ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดเสื้อธรรมดาก็สวย ตัดผ้าสิ้นยิ่งงาม ไปไปตัดกระโปรงเอกระโปรงหัวรูดได้สุดยอดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะ นัมเบอร์สี่ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะสวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยที่สุดเนี่ยค่ะ งามมากเลยนะคะ งามมากเป็นเงาเลยนะคะ เห็นไหมคะ งามมากเป็นเงาเลยนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ งามจริงๆ สวย แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้ววรดาจะแถมท้ายนะคะ แถมท้ายไปทีหลังนะคะ เดี๋ยวเอา เอาตัวเออเอานี้ก่อนก็ได้อะวรดาจะโปรให้อันนี้เป็นแม่กี่ทอท่านก็ทำผิดพลาดเนาะ อ่าตัวนี้มันจะไม่เต็มสองเม็ดนะคะ มันได้เม็ดเก้าสิบนะคะ ปกติผ้าเต็มสองเม็ดมีแต่สองเม็ดเทินแต่อันนี้แม่กี่ทอท่านบอกว่าท่านตัดผิดนะคะ มันได้ ได้ผืนนี้นะคือ เม็ดเก้าสิบนะคะ เม็ดเก้าสิบนี่แหละ วรดาก็เลยเอามาเพราะว่าผ้ามันสวยเป็นสีแดงนะคะ แม่กี่ตัวท่านก็ลดให้นะคะลดให้งามมากนะคะ สวยท่านดูเลยนะคะ แดงตัวนี้ ตัดผ้าซิ่นก็ได้แต่กระโปรงก็ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันขาดแค่ แค่สิบเซนอันนี้ห้าร้อยนะคะ วรดาจะยกให้ท่านในห้าร้อยบาทนะคะ แม่กี่ทอบอกว่าขาดทุนแต่วรดาก็อยากเอามาช่วยท่านเนาะห้าร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีพื้นเดียวนะคะนี่เห็นไหมคะ ก็ขาดอยู่นิดเดียวนะคะแต่แม่กี่ทอท่านลดมาเราก็ลดไปนะคะ อันนี้ห้าร้อยแบบเซลล์ให้ปีใหม่เลยนะคะ สีแดงสวย ตัดเสื้อคลุมก็ได้ ตัดผ้าซิ่นก็สวย ตัดกระโปรงเอหัวรูดได้หมดห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นผ้า เพียงแม่ท่านตัดผิดประมาณสิบเซนผ้าสวยเนื้อดีไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็ให้ท่านนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะโอเค แล้วตัวนี้ จะเรียกว่ามีตำหนิก็ได้ ไม่เรียกว่าไม่มีตำหนิก็ได้ เรียกว่าสอดผิด มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ วรดาจะยกให้ท่านดูนะคะ สอดผิด สอดได้ผิดก็เลยได้เป็นได้คนละสี เห็นนะคะ เดี๋ยววรดายกดีๆเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็ม่วงนะคะ นี่ม่วงนะคะ อันนี้ม่วงแต่อันนี้จะเป็นม่วงทองอ่อนนะคะม่วงทองอ่อน แต่ริมตัวนี้นะคะ ริมตัวนี้นะคะ นี่จะเป็นม่วงเข้มนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ริมตัวนี้จะออกมาม่วงเข้มนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่กีทอก็เลยลดหลั่นมาให้นะคะ ก็เลยจัดจัดโปรให้ท่านห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ไม่สวย แต่เพียงแม่ท่านสอดสอดผิดก็เลยเป็นม่วงเข้ม ถ้าสมมุติเราไปตัดผ้าถุงนะคะ เราพับเข้าอย่างนี้นะคะ พับเข้าด้านในอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะคะ ได้แน่นอน แต่ถ้าตัดพวกกระโปรง เอ หรือกระโปรงย้วยทุกอย่างนะคะ สวย มันจะเป็นคลาสสิกทันทีเลย เราลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วสองด้านจะเป็นสีรับกันแบบนี้นะคะ ลงแบบนี้นะคะ หรือต่อสะโพกเราก็ไหลไหลไหลให้มันจดกันนะคะ สวยค่ะ เราจัดโปรห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ผ้าไม่มีตำหนิเพียงแต่ท่านสอดได้ผิดนะคะ ก็เลยเป็นแบบว่าเป็นได้สีเข้มกับสีอ่อน พับเข้าก็ได้ ไม่พับก็ไม่เป็นไร ถือว่าคลาสสิกนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจรับเลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้น วันนี้เรามาเลยมาเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ สวยจริงๆห้าร้อยบาท อันนี้คือจัดโปรช่วงปีใหม่ให้ท่านนะคะ แต่ตัวนี้สองเมตรเทิร์นอยู่แล้วนะคะสองเมตรเทิร์นอยู่แล้วนะคะ ผ้าสวยค่ะ ผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ ผ้าสวยแน่นอนนะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาเป็นดักแด้ใยไหมเหมือนกันผ้าชุดนะคะ วันนี้วรดาได้มาเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีอยู่แต่สีไม่สวยวรดาก็ไม่เอา อันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ ดูเชิงดูสีของเขาเลยงามมากนะคะ ตัวนี้ ผ้ารุ่นนี้จริงๆต้องขายชุดนี้พันหกนะคะ พันหกพันสี่แต่วรดาก็อันไหนยืนได้ก็ยังยืนอยู่นะคะ ยังปรับให้ท่านอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะวรดาให้ท่านเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคาเดิม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สวยเป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ number เจ็ด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ อันนี้วรดาพิเศษให้เลยนะคะ ใส่ช่วงตรุษจีนช่วงปีใหม่ โอ้ยสวยงามมาก ตัดเป็นกางเกงก็สวยนะคะ เราให้ท่านไปเลย ผ้าสีเขาก็งามนะคะ เนื้อละเอียดเลยนะคะ อันนี้วรดาให้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ดูผ้าชุดนะคะ สวย หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นท่านใดสนใจนะคะ อย่าเสียดายเงินนะคะ เสียดายเงินและท่านจะไม่ได้ใส่ของสวยนะคะ เมื่อหมดเวลาที่เราอยากแต่งตัวอายุแก่ไปแล้วก็ไม่อยากแต่งนะคะ คนเราบางครั้งนะคะ มันก็อยู่ในช่วงอายุด้วย บางครั้งก็ไม่ อย่างวรดานี่แต่ก่อนนะคะ ไม่เคยปล่อยผมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ปล่อยเป็นสีธรรมชาตินะคะ อันนี้คือสีหงอกธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้ก็แค่เอามาไฮไลท์เอานะคะ เพราะว่าบางครั้งเราย้อมมากๆ ย้อมโกกมากๆ มันก็รู้สึกหนังหัวเราจะไม่สมบูรณ์เนาะ ก็เลยเลิกโกกตรงนี้นะคะ ก็ไฮไลท์เอา แต่ถ้าตัวนี้ยาวๆไปวรดาก็จะพยายามปล่อยแบบนี้แหละค่ะ ให้เป็นธรรมชาติไม่เป็นไรค่ะ เพราะมันอยู่ที่ใจเรา เรารับได้นะคะ เรารับได้มันก็ปกติทุกอย่างแหละ มันอยู่ที่ใจทุกอย่างนะคะ ไม่ได้อยู่ที่สีผม ไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัว การแต่งตัวบางคนบอกเอ้ยแต่งตัวอย่างนี้เป็นคนประเภทนั้นประเภทนี้ไม่ใช่ค่ะ คนเราที่อยู่ที่หัวใจ การแต่งตัวเป็นการชอบเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นลักษณะของคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้ก็อีกเหมือนกัน วรดามาให้ท่านนะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้เลยนะคะ ชีกวางดักแด้ตัวนี้สวยงามมาก ชีกวางดักแด้ ชุดนี้ปกติขายพันเก้าเลยนะคะ แต่วรดาก็จะมาให้ท่านราคาเหมือนกันกับที่แบบ ชีกวางสีตะกอไปเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท สวยค่ะ ท่านดูเลยค่ะ หาได้ยากมาก แทบจะไม่มีเลยนะคะ อันนี้สวยจริงๆ ตัดชุดแสกก็ได้ ข้างในจะเป็นสีนี้นะคะ ถ้าสีพื้นของเขานี่ท่านดูเลยนะคะ นี่ค่ะ สวย สวยมาก อันนี้เป็นดักแด้ชีกวางสวย ให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาท งามมาก ผ้าตัวนี้ดีตัดแล้วไม่ยืดไม่หยุ่นนะคะ เนื้อสวย เนื้อแน่น ให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาท number แปด นะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลย หากท่านใดอยากได้สินค้าดี มีคุณภาพก็ให้ดูชัดเจนนะคะ ว่าท่านได้สินค้าแบบไหนนะคะ ท่านอย่าไปเปรียบเทียบราคา ขอให้ท่านเปรียบเทียบคุณภาพนะคะ ทุกอย่าง มีที่คุณภาพ มีที่ราคา A B C D ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ วรดาให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาท หาที่ใดไม่ได้อีกแล้ว สวยจริงๆ มีชุดเดียวนะคะ แย่งกันมากเลยนะคะวรดาก็เลยได้ก่อนเนาะโอเคไหมโอเค สวยมากนะคะวรดาให้ท่าน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องคะชุดนี้คลิปนี้ก็เป็นผ้าซิ่นดักแด้บวกนะคะ บวก หนึ่งคูณสองเมตรหนึ่งคูณสี่เมตรบวกกันนะคะ เราก็มาพิเศษให้ทุกทุกท่านนะคะ หากท่านต้องการสินค้าอะไรให้ดู อี พี ให้ชัดเจนแล้วก็ทักทายหาวรดาผ้าคามนะคะ ขอย้ำอีกนะคะ สินค้าของเราโอนเงินก่อนเท่านั้น ถ้าหากแม่แม่บางคนบอกว่าไม่มีแอปในโทรศัพท์ให้ท่านไปเซเว่นนะคะเซเว่นโอนให้ท่านค่าโอนแค่สิบห้าบาทนะคะ สะดวกสบายแต่เมื่อท่านโอนขอถ่ายสลิปทางเซเว่นมานะคะ พอมันติ้งเข้าบัญชีวรดาแล้วก็โทรมาบอกวรดานะคะ ทุกอย่างชัดเจนวรดาโอนของส่งของให้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ สุดท้ายวันนี้วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาผ้าคามมาตลอดนะคะ ทุกๆท่านอยู่ในประเทศไทยอยู่ประเทศนอกทั่วโลกนี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ